วันนี้มาทำอะไรอ่ะ ซื้ออะไรซื้อของเล่นอะไรมาอีกแล้วคะ
อืมเป็นชา
ชิงช้าสวรรค์
อือฮึ
ซื้อชิงช้ามาเหรอใครอยากได้นะ
อืม
ประกอบชิงช้านะ
ขึ้นยาวไหม จะฆ่า
ป๊าป๊าให้สองคนทำสองคนนี้ทำมันจะได้มาตรฐานแล้วคะ
ใช่ใช่ใช่
ให้มันอยู่ตรงกลางใช่ไหม
นี่
เดี๋ยว มันดีดมาอ๋อเจ้า
นี่
ห
หมอ มันวิวว่าแหมเกิดนี้ใครก็กลัววะ ฮะ
บันไดอะ
ไหนดูดิ นี่ดูนี่ตรงนี้ดิเอา
นี่ล่ะพี่เล่ต้องกิ่งนี้ล่ะเนี่ย
อีกเม็ดนึงนะพอไหม
อันนี้
เอาอันใหญ่อันเนี้ย
เอาเงี้ย
ระดมสมองเกี่ยวกับการ
เนี่ยเหรอ
ศึกษาวิธีการผูกเชือกชิงช้านะคะ
รูนั้นเหรอ
ถึงอ่ะ
ไม่ต้องรู้นะไม่ได้หรอก ตรงนั้นไปไม่ถึงหรอกต้องขบกระได
โอ้ย
เนี่ยเหรอ
มาแต่ได้ตรงแค่มืออ่ะ โถมือไปแค่นั้นแหละ
แล้วมันจะไม่
2-3 ทีพอแล้วก็เสียบล็อกเลย
นี่
เออ
เอาดึงรัดแน่นๆหน่อยดิให้มันแน่นๆอย่าให้มันห่วงใหญ่
เดี๋ยววันสิพี่ เดี๋ยว
นี่ต้อง ตั้งระดับน้ำ
โอ้โห
โอ้โหเอียงหน่อย
ฮะ
พี่เล่ไม่ใช่มันเอียงมันเอียงแล้วร่วงลงมาตั้งเยอะน่ะ
เหล็กกันเนอะ ต่อสอง
มัน
ไม่ต้อง
ข้างอ่ะ
แกว่งไง
ไม่ต้องไม่ต้อง
ฮะ
มันไม่ตรงไงมันก็
ใช่มันไม่ตรงไงเพราะว่ากิ่งมันไม่ได้ไงคะ ชะอมเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวตัดมาก่อนนะแล้วค่อยมาเลือกเอายอดมันนะเพราะว่าร้อนนะ นี่นะคะ ก็ได้ชะอมมาเท่านี้นะแต่คือยังไม่ได้ตัดแต่งนะว่าอันไหนใช้ได้อันไหนใช้ไม่ได้นะคะก็ เลือกมาก่อนเนอะแล้วก็เข้ามาที่ร่มนะเดี๋ยวมาตัดแต่งกันนะคะว่าจะเหลือเท่าไหร่นะคะที่เราเอาไปทานได้นะ เอาแต่ใบอ่อนๆนะ <laughs> ใบแก่ๆเราก็จะไม่เอาเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะชะอมได้มาเท่านี้นะคะ ก็เอาไปทำไข่เจียวชะอมได้เนาะ1 จานเลยนะคะ อ่อนๆด้วยนะเนี่ย เวลามื้อกลางวันนะคะตอนบ่าย 3 <laughs> ขนมจีนเขียวหวานปลากายนะคะ นี่แล้วก็มีเขียวหวานหมูนะ แล้วก็มี ซี่โครงหมูทอดนะคะแล้วก็ผัดเปรี้ยวหวานนะ ผัดเปรี้ยวหวานที่ เครื่องไม่เยอะเพราะว่าบอกว่าเอาเท่านี้นะไม่เอาเยอะกว่านี้นะอยากกินแตงกวาสับปะรด แล้วก็อะไรอีกอย่างนึงนะเห็ดหูหนูแค่นั้น อยู่ในนี้ตอนนี้เย็นดีนะคะ อากาศดี เพราะว่าน้ำรดนะมันก็เลยเย็นชุ่มฉ่ำนะคะ นี่ มีหน่อไม้ฝรั่งด้วยนะเดี๋ยวก่อน อาทิตย์โอ้หักอ่ะโอ้โหเสียดายจัง ไม่ได้เพาะอะไรไปเพิ่มเลย อันนี้คือขาดน้ำ นี่หน่อไม้ฝรั่ง3 ดอก ก็คืออัญชลีทำหักไปเรียบร้อยนี่มาเก็บอันนี้ก่อนนะ เนี่ยดูสิคืออากาศมันร้อนนะคะแล้วใบเขาเป็นอย่างเงี้ย ใบอะ เฉาหมดเลยนะเนี่ย เด็ดทิ้ง เก็บที่เหลือไว้เสียดาย เนี่ยอย่างต้นเนี้ยงามก็คืองามเลยนะ นี่นะคะ นี่นะคะ ลูกเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะดอกเขาก็จะสีนี่ทำไมดอก เดี๋ยวก่อนนะทำไมดอกสีอ่อนน่ะ นี่ มีเกสรอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ คือไม่รู้ว่าลูกอะไรอ่ะ เอาแนวไหนดี อันนี้ชัดกว่านี่ นี่นะคะ มันคืออะไร <laughs> ปลูกเองยังงงเลยว่ามันคืออะไร ก็ภารกิจตรงนี้นะคะคือยังมีฝรั่งตอนนี้มีหนอนมาบุกแล้วนะ ไม่แน่ใจว่าถ้าเราเอากระดาษมาห่อจะยังทันหรือเปล่านะคะ <laughs> เพราะว่าบางลูกอ่ะหลายลูกเลยอ่ะที่โดนหนอนบุกไปแล้วอะค่ะเนี่ยนี่หมดเลยเนี่ย ผ่ามาก็คงเจอหนอนนะ โชว์ อุ้ย <laughs> นี่ เป็นได้ฝรั่งมานะคะสองลูกนี้น่าจะกินได้แล้วนะ เดี๋ยวจะเอาไป ให้คุณหมอชิมนะคะน่าจะกินได้แล้วแต่ว่าอันนี้คือเดี๋ยวจะให้ดู ตรงนี้เลย นี่ มันมีรูเจาะนะ พอเราแบะมาเนี่ยเห็นไหม มันมีหนอนข้างในนะคะ หนอน เยอะแยะเยอะแยะอดกินนะ น่าจะแข็งแรงทนทานนะคะ พี่สาวผูกให้นะ <laughs> คือทางบ้านนะมีผู้ชายสองคนนะคะแต่ว่าผู้ชายสองคนไม่ขึ้นนะ ให้หญิงสาวที่แข็งแกร่งนะคะอย่างพี่สาวเปิ้ลนะคุณพรเพ็ญนะคะนางบอกแล้วว่านางทำได้ทุกอย่างจบเจเนอเรลมาจริงๆนะ 6:12แล้วนะคะ เสร็จแล้วเหรอ ป๊าป๊ามามีอะไรจะโชว์ป๊า
จริงเหรอ อันนี้มันโล่งแจ้งเลย
อะไรนะ
โล่งแจ้งเลย
ป๊าป๊าดูนะ นี่ <laughs> รังไข่ <laughs> นี่
สวยอ่ะ
<laughs> กินเลยเปล่า พระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะ มันขยับไปแล้วนะเมื่อก่อนมันจะตกตรงหลังบ้านพอดีจะมองเห็นนะตอนนี้อยู่หลังพุ่มไม้ตรงนู้นแล้ว ชมพระอาทิตย์ตกดิน ตกลงทำให้ลูกหรืออยากนั่งเองกันแน่ เขาอ้างนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อวดผลผลิตเลยนะคะคือ มันอยู่สูงอะเด็ดไม่ได้อะไปดูต้นนู้น หนักมากนะคะบันไดนี้ <laughs> ถ่ายไม่ทันนะเขาทำอะไรเขาก็ไม่เรียกตากล้องนะคะนี่เขาทาสีไปแล้วนะคะ ที่โดนมีดบินนะมีดบินแล้วทำขอบบ้านบินนะคะนี่เขาทาสีไปแล้วนะคะ ก็งานหมอพลาสติกอะเนอะมันก็ ดูเนี้ยบนะถือว่าเนี้ยบเลยนะ บอกแล้วทำได้ทุกอย่างจริงๆจะบอกว่าเมื่อวานนี้ที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวนะคะก็ดูกล้องจากกล้องวงจรปิดนะ ที่นี่ก็สั่นนะคะเพราะว่าโคมไฟบนชั้นบนบ้านน่ะมันแกว่งไปแกว่งมานะคะแต่ในบ่อน้ำไม่ได้กระเพื่อมอะไรนะก็คือน่าจะไม่ได้แบบ รุนแรงเท่าที่กรุงเทพนะคะท้องฟ้าตอนเย็นสวยมากเลยนะ ตอนนี้ก็ 6:30 แล้วนะคะ นกบินกลับรังแล้วเนอะ แต่ว่ายังเด็ดสะเดา ยอดอยู่ข้างบนอ่ะ มันไม่ได้เลยอ่ะทำไงดีอ่ะ มันสูง บรรยากาศณบ้านสวนนะคะตอนนี้ก็ประมาณจะทุ่มนึงแล้วนะคะก็เสียงนกเสียงกาเนื้อบินกลับรังนะคะเราก็ต้องกลับบ้านแล้วเช่นกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย ท้องฟ้าสวยมากๆ อันนู้นสูงมากอะหวาดเสียวอะค่ะ ฮะ ต้องอันนู้นอะ หนู